สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 66 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 3 กับ 8 ให้นะ 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 360 358 683 365 เนาะ หรือจะจับคู่ก็ 3663 3553 6886 8558 3883 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ ห่างหายไปนานเด้อ สวัสดีค่ะ